สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน ครับผมช่างเปียกนะครับ วันนี้ก็มี สินค้าตัวใหม่ดีไซน์ใหม่ของเราเฉพาะนะครับ เป็นเตาชั้นคู่นะครับ ด้านบน ก็ขากลมเหล็กเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็มีกันเปื้อนด้านหลังนิดนึง แล้วก็ตัวจุดออโต้นี่เป็นแบบไฟแรงนะครับ สองข้าง ผมจะให้ดูรูปร่างอยู่ทั้ง มาถึงขาด้านล่างก่อนนะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นเตาชั้นคู่2หัวไฟแรงจุดออโต้ครับ เราก็จะมีเริ่มต้นจากตรงนี้ไปก็คือ มีถาดรอง นะครับ สองข้างนะครับ แล้วก็จะมีลิ้นชัก สำหรับเก็บของ อยู่สองข้างเช่นกัน นะครับ ครับ แล้วก็ ด้านล่าง ก็จะเป็นขาสี่เหลี่ยม แบบแข็งแรงเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวปรับระดับ ความเรียบของพื้นได้ทั้ง4ด้าน แล้วก็ด้านขวาก็เช่นเดิม ก็จะมีตัวเพิ่มพื้นที่ทางขวามือขึ้นไปอีกประมาณ30 เซนนะครับ ฟังเสียงล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมามีกันตกอยู่ ด้านในกับด้านข้างนะครับกันของตกเพื่อจะวางของ น้ำปลาน้ำมัน หรือจานอาหารที่จะเตรียมทำนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวรูปลักษณ์แบบใหม่ที่เป็นคู่นะครับ แต่มีลิ้นชักด้วยก็นำเสนอ ตัวใหม่ ก็ทุกท่านสนใจก็ติดต่อได้ช่างเปียกนะครับ 0817557970 นะครับ รับสายตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มทุกวัน ขอบคุณครับ